วันนี้คุณแม่ทำเมนูอะไรคะ
ป่นกุ้งค่ะ ตำกุ้งใส่บักกอก
ตำกุ้งใส่บักกอกพี่น้องคะ ถ้ากุ้งเต้นนี่บ่ปานใดถ้าจั่งซี้อะข้อยกินเป็นอยู่พี่น้อง
จริงเอียง <laughs>
ตำเหนียวๆใส่บักกอกจั่งซี้
ใส่ไปเลย
อันนี้ปิ้งหนูนะคะ ปิ้งหนูอาจารย์ตำมาให้มื้อคืนแม่นบ่นี่
บ่
อันมื้อคืนเบิดแล้วบ่
เอา นี่แหละตัวนี้
อ๋อ อันนี้ต้อมเอามาเมื่อคืนนี่บ่
ประมาณ3ตัววัน ขังไว้2ตัวแม่เปิดสอบออกมันแล่นปูดโหลดตัวหนึ่งมันเหลือตัวเดียวอันตัวหนึ่ง
คือบ่แล่นคูบบัด
หวยแล่นบ่ทันอันตัวหนึ่งเหลืออยู่ในหัน
<laughs>
อันแม่เฮ็ดและบ่หนูว่าซั่นมี3ตัวเด้ว่าซั่นหัวว่าแม่อวยหน้าไปหัวทั้งพุ่น หัวให้หยังวัน มันว่าสิมี3นะมี2หนึ่งซั่น
เคยมาบ่
แม่นี่มาตอบว่ามี2ตัวเท่านั้นเด้หั่นตัวหนึ่งมันไปไสแล้วมันออกตัวคือเนาะซั่น ธรรมดาเจ้าของเฮ็ดดอก <laughs> เอามันออกเนาะ ใช่ละเอาขัวหัวหอม
ตำกุ้งนะคะ
ตำมะกั่วชอบบ่ ตำมะกั่วบ่ ตำกุ้งใส่ผักแพรว
ตำกุ้งใส่ผักแพรวเด้อพี่น้อง
มันที่จังหอม
ตำเหนียวๆใส่บักกอกแบบนี้มันแซ่บ ถ้าผู้ใดบ่เคยกินเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง กุ้งฝอยนี่ล่ะ กุ้งที่เฮ็ดกุ้งเต้นนี่ล่ะ เพราะว่าถ้าเป็นกุ้งเป็นโตข้อย
ต้มน้ำเดือดๆแล้วมาเทลวก
บ่ค่อยอันนี้ปานใด ลวกซะก่อนแม่นบ่นี่
ซะก่อนล่ะเนาะ
ลวกซะก่อนเด้อพี่น้อง ต้มน้ำเดือดๆแล้วเอาลวกลงลวกคราวหนึ่ง บ่แม่นลวกว่าจนสุกเด้อพี่น้อง เอาใส่ปึ๊บแล้วก็เอาน้ำมาเทใส่แล้วบ่
เทน้ำลวก ต้มน้ำเดือดๆก็น้ำเทจวกลงรส
เออ ต้มเดือดๆแล้วมาเทใส่กุ้งแล้วก็ตักออกเลยนะคะบ่ให้สุกคัก ลวกซื่อๆ ลวกพอแม่มันตาย ตำเหนียวๆแบบนี้มันแซ่บพี่น้อง
ลืมใส่ชูรสตัวนี้ ผงนัวมัน
ใส่หลายเด้อมันแซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> น้ำปลา
โอ้ยหอม หอมมาก
เดี๋ยวผักเม็กมากินกับบัด
เออ กินกับผักเม็กเนาะ
ผักเม็กมันเข้ากัน แซ่บไปเลยล่ะ
เออ แซ่บแล้วก็เอา
เอาแล้วเนาะ แซ่บแล้ว หอมมะกอกห่วย
ๆ เมนูโปรด พ่อใหญ่หอมน่ะ คุณน้าไป คนไปหามาพี่น้อง คุณแม่ก็ตำให้กินว่าแต่ลูกอยาก
หน้าคนก็ชอบ แต่หลานว่าอยาก
แต่หลานว่าอยากก็มาโลดหน้าก็ได้ เห็นบ่ ตำเหนียวๆ มันก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้องจ๋า ไปงาน ตำเหนียวเหนียว อุดร
โอ้ ไปอุดร ไปอุดร
ลำซอดแจ้งวันนี้
มาเมืองไทย
พ่อละเนาะ
หาตัว
เอาแม่นค่ะ
จะไปยังยาย
มาหาคน
หาคนกระปู
ไปออก ไปออมสนุก
เมื่อวานเขาก็คนที่แห้งที่หอด
ปิ้งหมูพี่น้อง
คนอยู่ไหน
คุณป้าสิไปไสก่อ
มาก่นกะปู เออ ข้อยเห็นลาวอยู่ จะก่นยามมื้อใดค่ะ
ก่นยามมื้อเช้า ก่นก็มาลาบให้ลูกกินยามมื้อเช้า
โอ้
ไปหาเก็บผัก ผักเม็กอยู่ไสยาย
เด้ ต้นน้ำเฮานี่สองต้นพุ่น
สิห่อไปนำบ่
บ่ สิกินเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้
ฮัลโหล แม่จะไปงานแล้วนะ แม่จะไปงานแล้วนะ อาบน้ำให้มื้อวานมื้อก่อนนี่พี่น้อง แม่จะไปงานแล้วนะ เก็บผักเม็ก กินกับก้อยกุ้ง เข้ากันเป็นไห้เด้ นี่พี่น้องผักเม็ก ผักเม็กก็เก็บอยู่ที่สวนเราเลยนะคะ ต้นผักเม็กพี่น้อง อยู่สวนเฮานี่นี่ ผักเม็กค่ะ ไปกินกับก้อยกุ้งค่ะ เนี่ย อยากกินกับปลูกไว้ก็ได้กินพี่น้องค่ะ ปลูกไว้เราก็ได้กิน โอ้ย เบิ่งลูกข่อย เบิ่งลูกข่อย สบหลบอยู่ คุณน่ะ มาส่องแม่ อีหยังลูก คือหลบศพอยู่แท้ ส่องแม่คักเนาะ อย่าเฮ็ดให้กันเด้อ อย่าเฮ็ดให้กันเด้อ คันแม่บ่อยู่ก็คึดฮอดแม่เด้บัดนี้ แม่มาแม่อาบน้ำให้ ส่องหลบศพอยู่พี่น้องค่ะ ลูกๆ นะคะ ไป